เออ อันก็
ผมชื่อ
เออ
อาราจิตา น้ำมะพร้าวอายุ25แล้วสาวเมม ชื่อเนปจ้า ต่อไปเหตุบ้าน
เหตุการณ์ม่าน
เออ
เอาฟื้นแล้วแล้วก็เหตุการณ์ม่านติบัดเนี่ย
เนี่ยเหนื่อยแล้วเนอะ
เหนื่อยแล้ว
เออ
คือแล้วแล้วฉันฟื้น
ไม่หลายหรอก
หลายแล้ว
30 30
เออ เอาการบ้านอีหยังมาเบิ่งดูบัดนี้การบ้านอีหยังมือหนึงขึ้นมีระเบียกหลายแนวแถวว่า เอาเบิ่งการบ้านมาเบิ่ง นี่ติสมุดการบ้านสมุดไปโรงเรียนนี่ติโอ้ยกระเป๋าไปโรงเรียนนี่ติกระเป๋า
บอกโรงเรียน
ติ โอ้โหย มีหอดกล้องหนังกล้องดินสอติเนี่ย
บอกกรมกา
กล้องปากกาปัดโถกล้องปากกาตัวนี้ไหม โอ้มีนาฬิกาพร้อม
20 โมง 28 นาทีเอ้ย
ปาดปากกาหลายเถอะว่า
แล้วไปดู
มีหยังอีก
เออเดี๋ยวก่อน
โอ้ยจะเป็นสมบัติ จะเป็นสมบัติหลาย
หาม
สร้างหลายสมบัติหลายโพด ออกมาเยกสมุดเป็นจังไหนมาเบิ่งดู
พวกซื้อ
กล้องหยังนั่นกล้องหยังนั่น
พวกซื้อ
ฮะ
ผู้ใส
โอ้กล้องเคอรี่
อืม
ไผส่งมาให้
ไหวนะ
ไปบุตรใสว่าเด้ไปส่งไปแม่
โอ้เพิ่นสิส่งไปให้แม่ มีของหยังอยู่ในหันที่ส่งไป
โอ้ยหมด
โอ้อันนั่งหยังก็ที่ส่งไปให้แม่
น่าจะตั้งกันอะ
โอ้ยหนังสืออีหยังมายายบ่นเบิ่งกันน่ะหนังสืออีหยังนี่ ปูเรียนคอมพิวเตอร์แล้วตัวนี่แหม่
เออ
เรียนคอมพิวเตอร์พุ่นตัวนี่แหม่บ่แม่นเรียน ขี้ เอาเขียนชื่อเขียนนามสกุล
หูเนี่ย ห้องโอเค
พี่สมุดหนังสือเพิ่นเต็มอยู่นี่
เจอแล้ว
เจอแล้วเอาเขียนเขียนเขียน เจ้าบนบ่เชื่อว่าเขียนได้ดอก
ฮัลโหล
แหนมซื้อหยังเอาอ่านเบิ่ง
เดี๋ยว ดูก่อน
โอ้ยตะขากิน สั่ง ปากกาอยู่ใส่อันที่เขียนน่ะ
20 โมงแต่13 นาที
เออ20 โมงแล้วเอาเขียน
อะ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 จิตาน้ำมาผือ
ซื้อหยังก่อน
อะยาจิตาน้ำมันผือ
อรัญญิกา นามบ้านผือ
เออถูกต้อง
เออชื่อเล่นล่ะครับ
แหนม
แหนม
อายุ15 ปี
15 ปี
โอ้โห
เป็นสาว
ได้เพิ่งเกิดเนี่ย
ยังไปเกิด
แล้วเปล่า เด็กๆคนเมื่อเดิมเมื่อเดิมเมื่อเกิดเมื่อเกิดอย่างเด้อ
เออวันเกิดแหนมเอา
มีเรื่องเขา
เออ
กินน้ำกินนะ
เออกินหยังก่อนวันเกิด
น้ำ
กินยำเอาซื้ออ่านไปอ่านไป
ไม่เอาสู้ๆถ้าจะตายนะครับไม่เอา
แม่ แม่เย้าสู้
2 10 2 14 2103ไม่เอาไหวบ่ว่าตากอนไม่ได้ไม่ได้นุ่งน้ำตากอนชีวิตของไอ้
ตายก่อน
มันมีผมเมียลูกเต้ามาหาผู้สั่นจากการทุบ
ๆเพิ่นเขียนความรู้สึกของเพิ่นไว้
บ๊ายบาย
เพิ่นเลยอ่านให้ฟัง
ต่อไป
ใส่ยายบุญเอามาเบิ่งดูยายบุญเบิ่งดูอันที่อ่านหนึ่งหันยายบุญเบิ่งเบิ่งนี่อันเพิ่นอ่านหนึ่งหันเพิ่นว่าเพิ่นซื้อนันยันดิกาน้ำบัดผือแม่ยาวสู้ๆเพิ่นว่าแข็งแรงแข็งแรงอย่าเพิ่มตายให้แหนมตายก่อนแหนมสิตายก่อนเพิ่นว่าติบ่ตายดอกไม่พูดตายแล้วก็อ่านต่อ
ต่อไป
ใส่อันเขียนไว้มันใส่เขียนดีๆบ่มาเบิ่งดู
เดี๋ยว
หันมาเบิ่งฮะ
อ่านก่อน
อ่านก่อนเอาอ่านมึง
พ่อครับหักเนี่ยบ่พ่อสู้ๆใจพี่
พ่อซื้อหยังต้องบอกพ่อซื้อหยัง
พ่อละพี่
เออ
นุ่งน้ำเสียงอาวาดักเบื่อรักนะที่นันนัตกาพันธ์ที่โกมวลดักนักตุบตุบพ่อสู้ๆเยอะอย่าพี่สู้ๆที่นั่นนะตุ๊บ
รักๆจุ๊บจุ๊บจุ๊บมายายบุญเบิ่งอุ้ยลายมือแหนมติเนี่ย
แล้วมึงนุ่งน้ำเลยอ่ะ
โอ้ลายมือลูกน้ำโอ้ยยายบุญก็ลืมตะเอิ่นตะแหนมเนาะเขาซื้อลูกน้ำก็ด้วย
เนี่ย 20 โมง36ได้ไหม
ได้แล้วลูกน้ำเอ้า
เนาะต่อไป
ต่อไปเขียนถึงไผเขียนถึงไผบอกก่อน
เดี๋ยวครับโอเค